สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้หมาคาบข่าวจะพาไปดูดราม่าระดับทวีป เกาหลีใต้ปะทะกัมพูชา เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความขัดแย้งทางการทูตธรรมดา แต่เป็นเกมระหว่างความโกรธ ความสูญเสีย และความไม่ยอมแพ้ครับ
ใช่ค่ะ เพราะล่าสุดรัฐบาลเกาหลีใต้ออกแถลงเตือนพลเมืองตัวเอง ห้ามเดินทางไปพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชา พร้อมเรียกเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำโซลเข้าพบแบบด่วนจี นี่คือการส่งสัญญาณไม่พอใจอย่างแรง และไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
จุดชนวนทั้งหมดมาจากเหตุการณ์สุดสะเทือนขวัญ นักศึกษาหนุ่มเกาหลีใต้วัย 23 ปี เดินทางไปกัมพูชาเพื่อร่วมงานนิทรรศการ แต่หลังจากนั้นแค่ 1 สัปดาห์ครับ ครอบครัวกลับได้รับโทรศัพท์ปริศนา เสียงชายสำเนียงจีน เรียกค่าไถ่ 50 ล้านวอนครับ
ใช่ค่ะ ครอบครัวรีบแจ้งสถานทูต แจ้งตำรวจทุกหน่วย แต่การติดตามกลับล่าช้าเกินคาด จนวันที่ 8 สิงหาคม ข่าวร้ายที่สุดมาถึง พบศพนักศึกษาหนุ่มคนนั้นใกล้ภูเขาบกกอ จังหวัดกำปอด สาเหตุการตายคือหัวใจวายจากการทรมานอย่างหนัก
นั่นแหละครับ จุดเปลี่ยนของเกมทูตทั้งภูมิภาค เพราะนี่ไม่ใช่คดีแรก แต่เป็นอีกหนึ่งในร้อยกรณี ที่คนเกาหลีใต้ถูกลักพาตัว บังคับเป็นสแกมเมอร์ในกัมพูชา
ใช่เลยค่ะ ตัวเลขจากสื่อเกาหลีใต้บอกว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนกรกฎาคม มีคนถูกหลอกไปแบบนี้ 252 ราย ทุกคนโดนหลอกด้วยข้อเสนองานหรูเงินเดือนสูง แต่พอถึงที่หนังสือพาสปอร์ตถูกยึด ถูกขัง ถูกบังคับให้หลอกคนผ่านออนไลน์
และไม่ใช่แค่เกาหลีใต้เท่านั้นครับ จีน เวียดนาม ฟิลิปปินส์ก็โดนกันหมด แต่เกาหลีใต้เป็นประเทศแรกที่ลุกขึ้นเคาะโต๊ะทูตแบบไม่เกรงใจ
รัฐมนตรีโชฮือเรียกทูตกัมพูชาเข้าพบโดยตรง บอกชัดต้องจัดการจริง ไม่งั้นจะมีมาตรการเพิ่ม พร้อมเรียกร้องให้เร่งจับตัวคนผิด และคุ้มครองชาวเกาหลีใต้ที่ยังติดอยู่ในค่ายพวกนั้นให้ได้
กัมพูชาก็รีบตอบกลับ บอกว่าเข้าใจและจะรายงานให้รัฐบาลทราบ แต่ฟังดูเหมือนคำตอบเชิงพิธีมากกว่าลงมือจริง ประชาคมโลกเลยเริ่มจับตาว่าจะทำได้แค่ไหน
ทีเด็ดคือวันเดียวกันนั้น เกาหลีใต้ยกระดับเตือนภัยการเดินทาง จากระดับ 2 เป็นระดับพิเศษเทียบเท่า 2.5 จาก 4 ระดับ หมายความว่าห้ามเดินทางไปพนมเปญโดยเด็ดขาด ส่วนใครที่อยู่แล้วต้องรีบออกภายใน 90 วัน
ซึ่งนี่แหละผลสะเทือนมหาศาลต่อเศรษฐกิจกัมพูชา เพราะเกาหลีใต้คือหนึ่งในนักลงทุนหลักและนักท่องเที่ยวกำลังซื้อสูง ถ้าขาดคนกลุ่มนี้ไป รายได้จากท่องเที่ยวและการลงทุนหายวับ
สื่อเกาหลีถึงขั้นเรียกกัมพูชาว่าแดนสแกมเมอร์และเมืองท่องเที่ยวต้องสาป ภาพลักษณ์ประเทศพังยับ เพราะโลกเริ่มมองว่าที่นั่นไม่ปลอดภัยอีกต่อไป
และนี่ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์นะครับ แต่มันสะท้อนปัญหาโครงสร้างของทั้งระบบ ตั้งแต่ตำรวจคอร์รัปชัน มาเฟียบ่อนออนไลน์ ยันอาชญากรรมข้ามชาติที่ฝังรากอยู่ลึก
ตอนนี้ความท้าทายของกัมพูชาคือต้องกอบกู้ศรัทธาโลกให้ได้ โดยเฉพาะกับเกาหลีใต้ที่ถือเป็นพันธมิตรด้านเศรษฐกิจสำคัญในภูมิภาค
ถ้าไม่จัดการตอนนี้ เงินลงทุนจะหายหมด นักท่องเที่ยวไม่กล้าเข้า และภาพจำใหม่ของกัมพูชาคือ กับดักคนต่างชาติ
แต่ถ้าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ปราบปรามจริง สร้างความปลอดภัยใหม่ กัมพูชาอาจพลิกเกมได้ เพราะโลกกำลังรอดูอยู่ว่ารัฐบาลจะทำจริง หรือแค่พูดสวยๆ
สรุปเกมนี้เกาหลีใต้เปิดฉากแรง กัมพูชาอยู่ในจุดต้องเลือกว่าจะยืนข้างอำนาจมืด หรือความเชื่อมั่นโลก
และเราจะจับตาดูทุกการขยับของทั้งสองฝั่งว่าจะคลี่คลายหรือปะทุอีกระลอก
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ